สุขสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่อยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพี่น้องพ่อๆกับซ่องน้องอาเนยพี่น้อง เสือน้อยรับแต่เช้าเลยมื้อนี้ รับปุ๋ยแต่เช้าเลยเสือน้อยพี่น้องเอ้ย อือหือ รับแล้วกูจูดอยู่ ยังอันนี้ แป้ง รับปุ๋ยเลย ว้าตาโลแท้นะ กาบกาบแกบเป็ดอาบน้ำในคืน
เอ้าลูกว่าแม่เขาวิ่งตัวนั้นน่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุงแน่
สวัสดีสวัสดีครับผมไว้ไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เยียบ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 
ยานทอดไก่
บ่ขี้ดื้อนะหัวซ้ำหัวนี่ก็มีแต่ขี้ดื้อพู้น
ให้ได้นี่มาขึ้นกันได้เลือด
คนดื้อ
ฮะ
ยิ้มมันไม่แข็งเข้ามา
คนดื้อนะดื้อดื้อพยาน
เจี๊ยเจี๊ยเลย พยายามงอไปผูกไว้อยู่นะ
เจ้าหน้าที่จะลงไปไปถ่ายเข้าง่วงแม่เขา
อืม อืม กับน้องพี่น้องสวัสดีปะลุงนะลูก ก้มหัวลงนับน้อง อืม อีละอีละเอาน้องบ่ บ่ลูก น้องเดสนะ น้องเด้น้องเด้ตื่นแล้ววันนี้นั้น <laughs> สวัสดีปะลุงเด้อลูก สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับผม หรือว่าสบายดีนะลูก แน่เสือหน่อยจะเลยจะ จะสบายดี เอ๊สบายดี กระปั้นน่ะแซ่บบ่หืม ก็มักงัดกระปั้นแท้ กระปั้นเจ้าแซ่บบ่กระปั้นเจ้าน่ะ ฮะ
อ่ะ
เออ แมวเนื้อขวดที่รออีกแล้วพี่น้องมีตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย โต๊ะเทศยังเฮ้ยตอนนั้นสบายยังห้อง ว่า
เมื่อวานนี่เนาะอัน แม่ป้าพ่อลุง เอฟ ซี เพิ่นน่ะบ่ให้เอาตะหลิว อันขัวเนาะมัน
ตื่นขึ้นมายังห้องเฮ้ย
เสียงดังขูดอยู่หม้ออยู่กาดกาดว่าซั่น <laughs> ให้เอาไม้พายเนาะแม่น้องเนยก็เลยเอาไม้พายเนาะมานี่
เฮ้ย แล้วตื่นขึ้นมาต้องห้องยังเฮ้ย
เสียงก็บ่ดังเนาะปะลุงแนม อืมแบบมันบ่ขูดเล็กเนาะแม่น
แล้วนอนอยู่กับห้องเฮ้ย
แม่นความเพิ่นว่าอีหลีเนาะ แบบเอาเอาตะหลิวขูดเนาะขูดอยู่หม้อกระทะอยู่ตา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 แบบเป็นเหล็กเนาะปะลุงเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เอาเอาไม้พายมันก็เสียงบ่ดังเนาะอันมันเป็นไม้เนาะบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเป็นไม้ มันนี่ก็หลายเติบอยู่เด้อแม่ไข่แม่ไข่ทั้งนั้นเลยนี่ตัวแรกก้นไข่แห้งมันน้องเนยก็สิบ่ สิบ่เอาสักขี้ออกเนาะนี่ ตัวแรกก้นไข่ก็สิบ่เอาขี้ออก
มันมีจุด
นี่บลุงต้นก้นขาวๆนี่ ไข่เต็มท้องเลยนี่นะมึงรู้นี่ มันน้องเนยก็เลยบ่ได้ปิดนะออกเนาะไข่เต็มท้อง ก็เลยบ่ได้เอาขี้ออกเลยกิน ไม่ไข่เลยเนาะอย่าขี้มันแตกออก อย่ามันเสีย แม่กินยังนะแม่จืดแม่กินยังพี่น้อง คือสดใสสดใสมากยังอะนะ
เริ่มไม่ไหวแล้ว
มา มาจังหันสี่เราสุดท้าย
คาโด
มาคาราโดบ่
โบคาโด
ชิโดเน่
ซิโด
จักแล้วบ่จักบ่เคยกิน
สบายดีพี่
โอ
จักพอไอ้
น้อง
้
คิวซื้อมาให้
มาเนี่ยแหละชื่อโดโด้นะจักชื่อบ่
คน คนป่วยยังก็ได้กินโดโดก็ได้กินดิ
อ่า
โด
แซ่บบ่แม่
อย่าคือหมักแตงนี่
โอ้สดจากกับนม
ใส่นมน้อยหนึ่ง
แล้วกินสิเบิดเลย มันแซ่บ
อ๋อ
มีแต่เพิ่นว่าเป็นวิตามิน บี สิบสอง
มาเบ
เบอีกโอ
บี สิบสอง
้
เบสิบสองธรรมดาได้
บีสิบสอง
เบจะตึมตึมตึมได้ดิ
โอ้ยปืนนั่น
ตึม
อืม
ปืนเบบ่ปืนเบบ่ยังก่อน
ตึม
อ่า อืม
ถาม เอฟ ซี ที่มันดียังแน่
ชื่อมันนั่น
มาคาราโดบ่
ซีโดโดนี่แหละชื่อมันนะ
จักเลี้ยวมาก็ให้บ่จัก
ชิโร่ ชิ
โบ
ว่า
โร่
คาโดโบคาโดยังไงเนี่ย
โบคาโดพี่น้อง หมากเดียวนี่ดอกหมากเดียวนี่เพิ่นกินนะ วิตามินเนาะจักดีไปทางไหนวิตามินนะแหละหมากไม้
ที่โดโดละ
เขากินเบิดไหมเอ้ย
ขอให้คิวเพิ่นปิดมาแต่เฮือนเพิ่น
โอ้
มาซื้อมา
ซื้อมาบ่
มันมีได้เยอะนะผมมัน
มันซื้อมาไม่ใหญ่จืด
แล้วเอาในมันไปปลูกแล้ว
ซื้อมาโลนึง สามหมาหนึ่งโลนึง
อืม
กำลังจะสร้างหมาโลหนึ่งจะได้นะ
หกสิบเจ็ดสิบ
อืม
แล้วแต่พันมีหลายพัน
อืม อื
ตัวนี้พันดีได้อตัว
ม
พันหนึ่งราคาแพง เจ็ดสิบ
โอ้เสือหน่อย
หกสิบ
ไปเบิ่งปลานิลในตู้นะบอก
มันมีแต่ห้อยแขวว่าจ้าหั่น
กินบ่ได้กินข้าวกับหยังดอก
ให้สิมากัด
บ่ว่าห้อยห้อยแขวกัดแขนไอ้เสือหน่อย
บอก
อืม อ่า
คิวอยากจะขึ้นหัวคันไดแต่ความเก่งของเพิ่นโอ้ ขึ้นให้ปะลุงเบิ่งดูลูก สบายดีสบายดีปะลุงดู สบายดีครับมัน ถอยลงอีกแล้วพี่น้อง ดื้อแซง สวัสดีครับ
เนี่ยเสียบอยู่
ชินนะ
อ่า
พอกินบ่ กินสิบ่บ่กินว่า เอา
อิหยังลูกอิหยัง
เอามาย่านสิกินเนาะกินคำเดียวย่านยาเจ้าว่าอย่าเรามา
อิหยัง ว่าหยัง
มากินคำนึง
ว่า เสือ
เนี่ยเบิ่งรูปแม่เจ้านะ กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ป้าเห็นแต่ตาเหลื่อมก็เหลื่อม
ฮ่าฮ่า ฮ่านี่
สวัสดีครับ
สบายดีป่าลุง
สบายด
สบายดีป่าลีุง
เห็นแต่ตาเหลื่อมมาก่อนโลก เสือหน่อย ป้าตัวแม่น้องมิกมาพักกันมาแต่ไซเด้นี่นะ
เอาแต่พูดเอื้องว่ะ
มาแต่ แต่คนอื่น
สบายดีพี่น้อง
อ่า
อึ่งก็ได้ลายเติบบ่อึ่งนะ
สวัสดีพี่น้อง
ลอยลง
เอาแต่พูดเอื้องว่ะ
อึ่งใส่อึ่งนะมาเทไว้นี่นะ
พาร้านหน่อยนี่
เด้เท่ไปเด้
โอ้อึ่งในลายเติบ คุดหาดเดียวบ่นี่นะ
หาดเดียว
คุดในใส่
เดียว
ห่วยแล้วห่วยหน้า
หวยวังแถวไหน
แค่หน้าเนี่ย
มาห้อยเขาคุดนะ
เออ
แม่ลูกเขาเบิ่ง
คุดห้อยเขาคุดก็ได้บ่
โอ้
ก็ได้นะแล้วมากระถ่วมใหม่
บ่บ่พูดแล้วห้อยบ่พูด บ่พูด
อ้าวมันถ่วมใหม่
มันถั่วเมื่อวานมื้อซื่อ
ย่างไปก็
เออมันแตกแข็งเด้
บ่ย่างไปสังเกตเห็นว่ามันมีอึ่งก็ฮู้ว่ามันมีมันบ่มีมันบ่มีก็ขุดบ่ได้เด้
พอเมฆมันจืดมองห้องเด้ เจ้าบัดไปหาขุดบ่มุ
โอ้นั่นน่ะแต่เพลง
โอ้จือหม่องบ
พุดหมองมัน่ได้มันมันเหาะมัน
ถ้ามีผู้เอาน้องเสือหน่อยสิไปสู่ไปเดี๋ยวนี้นะ
ย่างไปได้สังเกตเบิ่งตามดินมันสิมีบ่มีอะไรบ่ขุดมันมีก็
อืม
โอ
ขุด
เอาก็แค่ขุดไปถูที่
้ มันคือสิสังเกตได้
<laughs> สังเกตง่ายไหมครับเว้ย
ปลาอยู่น้ำพระจิเราเห็นปลา
อืม
เออ
เพื่อนเนาะ
อันนี้เพราะว่าไปสังเกตเพราะว่าโอ้ยบ่ได้ได้เฮานี่
ย่างไปเบิ่งมันสิมีขุดมันก็มีอยู่
อ
อืมื
ถ้าบ่มันสิมีบ่ยากเบิ่งมันก็เดียวก็ฮู้แล้ว
ม
มันดูสู้
อึ่งนะ
อืม
อยากมีแต่อยากลูกลูกเพิ่นนี่ เฮ้ย
เป็นได้อันลืมถามน้องมิกปองเฮียนอยู่บ่
โอ้ยสบายดี
ไป
ไปโรงเรียนอยู่มื้อนี้ไปแต่เช้าแหละตื่นแต่ดึกแหละ
พี่น้อง สบายดีเด้อ
ไปบ่ตื่นแต่เด็กบ่
ตื่นแต่ดึกพู้นที่เขาเผายังบ่ได้ไปทันโรงเรียนอยู่
กินข้าวก็หายแม่
ง่ายยังบ่ทันโรงเรียน
ย่านบ่ได้ไปโรงเรียนนะย่านบ่ทันโรงเรียนแม่ว่าบ่ทันได้กูเบิ่งตะเว้นห้ากะเจ็ดโมง ไปยังสิบ่ทันแต่ขนาดกูเมื่อวัดมื้อวันศิลตะกี้กูยังทันแม่ว่ะมึงมันคือสิกระโดดแม่หายเพิ่น
อื
เพิ่นบวชได้เพิ่นบ่ทันได้ไป
ม
เออบ่ได้ไปเป็นอาทิตย์อะเด้ บวชแต่พุ่น
เออบ่ได้ไปเป็นอาทิตย์พู้
อืม
ประมาณอาทิตย์นี่แหละบ่ได้ไปนะ
ปา
ช่วงวันอาทิตย์วันบางใดนั่นก็บ่ได้ไปช่วงป่าเพิ่นมาใหม่ๆอะเด้
อาทิตย์ปลายแล้ว
เฮ็ดป้าเพิ่น
เออ
ป้าเพิ่นก็เข้ามาบ้านได้มื้อ
เออเขามาบ้าน
เพิ่นนอนอยู่ในใจ
เห็น
นอนอยู่
นอนเฮือน
คืนนอนอยู่นะเอาคืน
หน้า
เมื่อคืนนอนในน้ำเมื่อคืนนอนน้ำน้อง จมเจ็บอยู่โอ้ยโอ้ยเจ็บมาไขลังเพิ่น
อืม
จะไปทำ
มันก็เจ็บอยู่จ้ะบ่
เออยังเจ็บอยู่ตะกี้นะว่าไข้แล้วเจ็บ
แล้วมันก็ไล่มีแต่ห้าโมงอย่างเดียวมันก็ไล่
มาไขลังมีแต่หาหมออย่างเดียว
โอ้ยของกินบอกกะลำอยากไปกินไอ้ห้องโปโปเด้ไปว่าไงนี่
เออ ย่านเพิ่นไปละหาน้ำเลยว่าบ่ได้ถือน้ำหอนไปนำนะ
เออ แม่แม่
ตะกี้เพิ่นไข้แน่แล้วเพิ่นอยู่ในบ้านนี่นะ มานี่เพิ่นไปบ้านนั่นย่าเพิ่นนั่นเด้
แม่ใหญ่เขี้ยวหมากเจ้าบ่ได้แต้มบ่ได้แต้มปูนลายบ่
บ่บ่บ่น้อยเดียวพอติดผู้อมไว้จืดๆแล้วก็คาย
หน่อยพ่อมันแดงแหละกับค่ายเขาเราเสียดาย
บ่ได้บอกเพิ่นบ่ให้เพิ่นเคี่ยวนะพี่น้องเอ้ย
เสียดายขี้เขียวหมาก
โหนเฮา
พอแดงแดงกว่าค่ายเลยถ้าเรายำจนจืด
วันหนึ่งก็คาย
อื
แต่ว่าพ้นสิตกไปจ้ะเนาะ
ม
เอามันตกอีหลี
เอาคือเอาผล
คันพ้นตกนี่ป้าก็ลง
ขี้เกียจกระเบิดเลย
เนี่ย
ใส่อึ่งเนี่ยบ่ได้เห็นหน้าอึ่งเบิ่ง
เย้เขาจะใส่
อันนี้พี่อ้ายเราเท
มัน
ใส่
ใส่
เขียว
มันนะ
เงียงทั้งให้เบิ่งดูเฮ้ย
ฮะ
เจ้าคือ
เขาหนาเป็นคุ้นก็จะ
เออ
อื
คือบ่ปิ้งตัวมันตาย
ม
ก็ไม่ให้กินใส่ไร
สิปิ้งอยู่สิดังไผเดี๋ยวนี้
มันก็สิเน่า
ไม่เคยได้เลยได้อยาก
บ่เน่า
อืมยายอยากกินข้าว
ขึ้นเขาแล้ว
อยากกินข้าวเลยเด้ก็จะว่าสุผมปิ้ง
อืม
ที่ซ้ำนี้เขาก็สิเอาอยู่ดอก
เอาโลดซ้ำนี่ก็ได้
ซ้ำนี่แหละพอเอาซ้ำลูกเอียนั่นนะเมื่อย
เออเออโนมันที่ว่าเป็นสะดวงสะเดียงน่ะเขาเจ้าว่าให้นั่งมะกรูด นั่งมะกรูดกับท่าหยังก็
อยากกิน
มะกรูดมักอันเฮานั่นแหล้ว
ป้าเพื่อท่าแล้ว
ท่าแล้วบ่
อือพอจนหยัดเขามาก้นยังพอเศร้าแห่งกะคัน
ว่าหยัง
มะกรูดอ๋อ
นี่เอ้ย คันจนบ่ได้อยู่ได้นอน
ท่าแห่งคันพี่น้องพังเอาเพิ่นว่าเอานี่มะกรูดนะ
อันนี้อายเขาหยานเขาถ่ายอยู่
แต่มันอ้วน
อือเขาเป็นแบบว่าคันถ่ายก็เขาต้องหิวน้ำไป คันบ่หิวน้ำเขาก็ถ่ายบ่ได้
โอ
แกงบ่ได้มันสวด้ออกมาดิมันพ่นออกมามัน
มันย้อน
โอ
โยนโยน้
ปานนั้นแต่นม
ทำไมแกล้งไปได้
อือ สั่นเอื้อสิเว้าสุพังบ่เอื้อก็ยังว่าคันไปถ่ายเลยเอ้ยหิวน้ำไปน้ำเออว่าดิ
ล้างเอา
ล้างเอา ขุดคุมถ่ายอยู่แต่ว่าล้าง
อืม
แถวหน้าน่ะไป ถ้าอยู่บ้านมันลำบากคือเว้าหั่นแหละ
ก็พ่อเก่งประหาเหตุ
ขุดคุมนั่นแหละ
คุ้มไทย เพื่อโกะโล
เดี๋ยวได้
ตกโลด
ได้นิดนึง
ก็พ่อเก่งประหาเหตุ
บอก
มันคุ้มเจ้าถ่ายบ่เป็นงานกันเลยอยู่
เออถ้าถ่ายมันเป็นหนัง
อ้าใครจะงามมาเกาะกันนะคุ้มนี้ตัวเองล่ะ
อืม
อืม
เก่งแต่ว่าเขามาอยู่เรื่องน้อยว่าอยู่ในป่านี่
ไอ้สิไปเลย ลูกน้อยกับบ่มี ลูกก็ใหญ่บักมีก็เฮียนแบบแม่ได้
อื ม ครับอันนั้นเพิ่นว่าเอายางหยังก็ ยางต้นต้นคอย
ยันแม่เฮียน
ยางต้นคอยนั่น
ตุดโขน
ยางต้นคอยท่าพุ่นน่ะมันก็สิหยบลงพุ่นน่ะ
ยังไม่จบ
ปัดอันนี้
ต้นคอยแบบไดซะ
เออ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 ก็คอย
ก็คอยขาวๆนั่นล่ะว่าแม่
อืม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 
แถวคอยมาหินนั่นล่ะว่า
เฮ้เฮ้ก็ไงเผาไผ่เอาบ่อหรือเห็นยังไง
จักเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้บอกว่าเผาไผ่หรือบ่เผาไผ่
คือไปพังเนี่ยมันเป็นยางบ่
เอายางมันทาเพิ่นน่ะว่า
พยางบ่
ยางต้นคอยทามันก็สิหยบลง
โอ้
เขาบอกอันอันนี้
อันนั้นก็อัน
เมื่อ
เป็น
นั้นได้
ใกล้วัดเนี่ยยัง
เป็นคือพันเตน่ะดิ
เมื่อใกล้วัดเนี่ย
ถ้าเขาอันนั้นกินแล้ว
กกเนาะ
พวกนี้ที่เป็นอันคือกกอันคือเครืออันกระบองเพชรนั่นคือเครืออัน
โอ้ยพอนะ
เครือข้าวห่อน่ะ
โอ้กินแล้วใส่แล้วบ่เศร้าเลย
เออหวานเลยขอนะเออเขากินแล้วคือ
มันบ่แม่นเครือข้าวห่อ
อื
เก่า
เศร้า
ม
คือว่าเอามันบ่แม่นเด็กสะดวกบ่ฮู้ว่าด่าบ่ฮู้ว่าได้เนาะ เขาเป็นหลายปี
คือบ่ไปหาหมอ
จังหวัดดากบ่
มันคันอยู่บ่
หืมเวลาเฮาเว้าความเกลียดละอายเวลาเฮาหยัดเขาวิทย์นี่
ขอความเปลี่ยนละอายขอโทษขออภัยพี่น้อง
โอ้มันบ่ได้คันนะจะหลือ ว่าเพราะว่าคนไทยนี่แต่ว่าลิ้นสะดวงคนไทยนะคันผลออกมาเนี่ยนี่นะ มีแต่เป็นลิ้นสะดวง
มันมันยาขอกบ่
โอ้คือนั่นแหละข่อยคือได้เลี้ยวข่อยบ่เป็น
คือบ่เอาหวานมาไปกิน
อีหยังลูก อีหยังลูกอีหยัง
งานหวานก็มีงานเรื่องอ่ะ
คือบอกไปกินเบิ่งเถอะ
ให้ร้านเนี่ยตี
ถ้ายากให้มามาใส่กับบ่เศร้าคือ
หา
หลานกูหอนจัก
เก่า ว่า
หาทางปัวหลายทาง
ว่าหลายอันหลายแนวเฮ้ยเนาะตัวหนึ่งเศร้าตัวหนึ่งบ่ถือ
อืมมันไปอูดใส่ก็คือเก่า
หยัดบางคูนนะบัดเฮาหยัดอยู่กรุงเทพแต่ช่วงเฮาอยู่กรุงเทพ
ว่าลอยคอก็คือเก่า
เฮาหยัดนะแวบแวบหัก
อืม
อื
เหียงเวนอยู่
ม มันแดงเบิดบ่
มานี่เออมันแดงแล้วมันคันโอ้ยคันจะบ่ได้อยู่ได้นอนมันจนหิวนอนอันคันนะหยัดมากูดนะเฮาจังยอมเฮาบ่หยัด
อืม
มากูดเฮาหยัดมาแล้ว
ยานบ่กูดบัดคันเด้อพี่น้องเด้อบ่ถือกบ่ถือกเพิ่นลองเบิดแล้ว
ลองมาแล้วมากูด บ่ถ้าเอายาเหลืองทาก็คือเก่า
โอ้
อื
ย
ม แต่คือบ่ประกวดอันแถวหมอเนี่ยเนาะ
บ่สนัดว่า ไปปาดออกว้ายบ่ไหวได้ว่ะ แห่งลำบากเลยคันปาดเนี่ย
อยู่มันหักบ่มีต้องไปพาไปตรวจ
ไป
อืม
เลย
ปาดนะของว่าเนาะ
ปลาแล้วไปแล้ว
อืม โอ้ยบ่ไหวเฮา
เพิ่นว่าปาดก็บ่เซามันสิเซาอยู่บ่ปาด
เศร้าเขาเขาก็บอกหลายคนได้คันปาดออกปาดถิ่มเรียกปาดตัวกระโตมันถิ่ม
เสื้อหน่อย ไปปาดน่ะเซาพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายัง
บัดนี้สิเอาเงินไปปาดตีบาด
จักยามได้แหละยังบ่มีเงิน
หึ ใหญ่บ่ ลูกมาใส่แม่อะ
โอ
อะไร
มาลูก้มา
ยว่ามา
มาลูกมา
อุ้มก็บ่เป็นอุ้มอยากไปนะมื้อนั้นผู้นี้บาดนี้โอ้ย
เอ ออยากไปน้ำเถามา มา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 
อืม
จากนอนแล้วมาหามึง
เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งไผผูกไผผูก
ย่านอยู่นี่เออย่านอยากนอนอยู่
หิวนมหิวนมหากะตื่น
หอนเด้เสือหาเสือก่อน
เว้ยเว้ยเว้ย เว้ย
อืม
ใส่เสือคลุมหอนแห้ง
กระเป๋าเงินบ่ได้เสียอีกบ่มื้อนี้
มันไปเสียหมด
กระเป๋าเงินเสียทั้งหมดใดสู
เมื่อวานนี่เสียว่านี่เสีย
เสียเมื่อวาน
หัวมาลอย
เพราะ
ตายเงิน
เอาเงิน
ว่าบ่ร้อยเอาไปซื้อบ่บ่เสีย
เท่าไหร่
เงินมาล้านนะเจ็ดแปดสิบ
ตักสติงว่า เพิ่นนั่ง
เสียเบิด
บ่หนาก็บ่ได้เสียดอก
เอาผัวเอาเงินไปแล้วกระเป๋าเงินเหีย
ก็ซื้อ
งามบ่
อืม
น้ำ
นำกับคนย่างเขาก็เอาไปแล้วเนาะ
อันเพิ่นน้ำน่ะน้ำฮอดตั้งแต่เที่ยงบักเย็นค่ะ
เออ
เออ
ของเพิ่นงมเพิ่นว่าเห็นอยู่เห็นก็สิแม่นแต่โทรศัพท์
งามไปห้อยหนทางใหญ่ผมแล้วงามไปเรื่อย
วาย
เออสิแม่นแต่โทร
ใจว่าคน
เปิดแพร่หยังน่ะสิงามบ่
เบิ่งสิน
อืมเสือน้อยกินนมล่ะ
สีงาม
คอเป็นหยังคือแดงๆอะ นอนเพิ่นนอนบ่
จักอะไรต่างกันแต่ว่าเฮ้ยสิเรือน
โอ้ยสิต่างง่ายๆปืดเลยเห็นบ่ สี
อืมอืมอืม
เออเออเออสีเดียวแต่ลายต่าง
ลายมัน
อืม งามไหม
เป็นสุมเท
มีชมพู
เอาล่ะเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาบรรยากาศแดดแดดพี่น้อง
โอ้ยลมเย็น
ใช่อันอินุดได้สนิท
แดดแดดครึ้มๆจักมันไปหา เฮ็ดบ่ลึกอยู่เทิงเฮือน
มันขาเจ้ามันไปใช้
มันเมื่อยขา
เราจะเห็นมันไปใส่
เดี๋ยวแล้วคือเห็นมันลิฟต์เข้าไปอ่ะ
มันอยู่เทิง
แมวไปใช้ร้อย
ครึ้มๆพี่น้องทางนี้ ฝนสิตกพี่น้อง คลิปนี้ก็
บ่ไปบ่หาคนอื่นอ่ะ
สิได้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
ง่ายกว่ากระด้างไฟเป็นเนาะ